สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ คลิปนี้ผมจะสาธิตการใช้แอปตัดต่อวิดีโอที่ง่ายมากๆสำหรับมือถือ ซึ่งปัจจุบันมีแอปตัดต่อวิดีโอมากมายที่นิยมกัน ล้วนมีคุณสมบัติคล้ายกันและต่างกันไป และก็ขึ้นอยู่กับว่าจะโดนใจใครและชื่นชมแอปนั้นเป็นพิเศษ และในยุคของการศึกษาออนไลน์ แอปตัดต่อวิดีโอถูกใช้มากโดยครูผู้สอนครับ ในการระบาดของโควิด สิบเก้า ซึ่งคลิปวิดีโอการสอนของครู ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งในด้านการเรียนที่สามารถส่งมอบให้นักเรียนได้เรียนรู้ได้ แต่ถ้าเราจะถ่ายวิดีโอแล้วก็ถือว่าโอเคนะครับ แต่สำหรับผมคิดว่าเราน่าจะสร้างความน่าสนใจให้ผู้ชมคลิปของเราได้ดูแล้วไม่น่าเบื่อหรือชื่นชมคลิปนั้นๆ และติดตามเป็นแฟนคลับก็ได้นะครับ แต่ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะมีความคิดสร้างสรรค์ในการทำคลิปให้น่าสนใจได้อย่างไร ซึ่งวันนี้เราจะต้องเรียนรู้การทำคลิปก่อนเป็นอันดับแรก แอปตัดต่อที่ผมนำมาสาธิตก็คือ KineMaster ครับ ซึ่งหลายคนถามมาว่าสรุปออกเสียงยังไง เรียกชื่อผิดทั้งประเทศจริงไหม หรือเรียกว่า KineMaster สรุปก็คือเรียกผิดทั้งประเทศนะครับ หรือเกือบทั้งโลกก็ว่าได้ ทางตัวแทน KineMaster ประเทศไทยบอกว่าออกเสียงว่า KineMaster ครับ ซึ่งแอป KineMaster มาจากบริษัท KineMaster Corporation ประเทศเกาหลีใต้ เป็นส่วนหนึ่งในผู้จัดจำหน่ายซอฟต์แวร์มัลติมีเดียชั้นนำของโลก อยู่ในอันดับที่ ห้า ในบรรดาผู้เผยแพร่มือถือชั้นนำของเกาหลี ในการดาวน์โหลดทั่วโลก จากข้อมูลสรุปจากแอป Annie ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มข้อมูลมือถือและการวิเคราะห์ที่เชื่อถือได้ในอุตสาหกรรม ประกาศรายชื่อผู้เผยแพร่โฆษณาอันดับต้นๆของโลกผ่านรางวัล Level Up Top Publisher Awards ประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด ส่วนตัวผมชื่นชอบแอปนี้มากครับ สะดวกง่าย ลูกเล่นครบทั้งภาพและเสียง มีของฟรีให้โหลดอีกด้วย พูดถึงของฟรีอย่าทึ่งตาโตนะครับ เพราะมีให้ฟรีตามที่แอปกำหนดเท่านั้น แต่ถ้าอยากจัดเต็มรูปแบบสำหรับสายเปย์สมัครคู่ใช้พรีเมียมรายเดือนราคาปัจจุบันแค่ หนึ่งร้อยสิบเก้า บาทต่อเดือน และ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อปี ตอนนี้มีโปรโมชั่นลด ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถือว่าคุ้มมากๆเลย แต่สายฟรีก็อย่าน้อยอกน้อยใจนะครับ ก็มีของใช้ได้แบบฟรีๆเยอะแยะไปหมด ไม่ว่าจะเป็นเอฟเฟกต์ เพลง และอื่นๆอีกมากมาย แต่จะมีโฆษณากวนใจนิดหน่อยนะครับ และตอนบันทึกวิดีโอออกมาแล้ว ก็จะมีลายน้ำอยู่บริเวณมุมขวาบนนิดหน่อย ก็ถือว่าให้เครดิตกับแอปเขาไปนะครับ เริ่มใช้งานหลังจากติดตั้งแอปลงเครื่องเรียบร้อยแล้ว พอเปิดแอปขึ้นมา หน้าแอปจะพลิกหน้าจอโทรศัพท์ของเราเป็นแนวนอนให้โดยอัตโนมัติ หน้าปกแอปก็จะมีตัวช่วยในเรื่องของคำถามที่พบบ่อย ในการใช้แอป หรือมีอะไรใหม่ๆ เพราะตัวแอปจะมีการอัปเดตฟีเจอร์ใหม่ๆ เพื่อการใช้งานได้ดียิ่งขึ้น หรือแม้แต่การตั้งค่าจะบอกถึงข้อมูลของเรา ตัวแอปรวมถึงการตั้งค่าต่างๆ และการรีเซ็ตคืนค่าอีกด้วยครับ มีโปรเจกต์ฟรีให้ดาวน์โหลด ไม่ว่าจะเป็นตัวอักษร ทำ intro หน้าปกคลิปหรือ Vlog เป็นต้นครับ ถ้ายังไม่พอใจ ก็มีร้านค้า Assets ที่มีทรัพยากรมากมาย อย่างเช่น เอฟเฟกต์ต่างๆ การเปลี่ยนฉากวิดีโอที่น่าสนใจ สติกเกอร์เคลื่อนไหว เพลงรูปแบบต่างๆ เสียงเอฟเฟกต์ที่เกิดจากครอบคลุม หรือแม้แต่คลิปกราฟิก วิดีโอแม่แบบ green screen รูปภาพ รูปแบบตัวอักษร มีให้ใช้แบบฟรีๆ ก็แทบจะไม่หมดแล้วนะครับ แต่ถ้าไม่ได้โหลดไว้ก่อน ก็สามารถโหลดได้ในตัวแอปข้างในก็มีเมนูร้านค้า Assets ให้เหมือนกันครับ เราสามารถติดตามช่องทางออนไลน์ของแอป เพื่อเรียนรู้เทคนิคใหม่ๆของผู้ใช้ผ่านทาง YouTube TikTok และ Facebook ครับ ทีนี้เราจะมาเริ่มตัดต่อวิดีโอของเราเลยดีกว่าครับ อันดับแรกให้แตะปุ่มสร้างใหม่ เพื่อเริ่มตัดต่อ เราจะเข้ามาหน้าโปรเจกต์ใหม่ เราสามารถใส่ชื่อโปรเจกต์คลิปวิดีโอของเราได้ครับ แต่ถ้าไม่ได้ใส่ก็ไม่ต้องกังวลครับ ต่อไปจะมีให้เลือกอัตราส่วนหน้าจอ ว่าต้องการวิดีโออัตราส่วนเท่าไหร่ เป็นแนวนอน แนวตั้ง หรือสี่เหลี่ยมจัตุรัส โหมดแสดงรูปภาพมีให้เลือกแบบพอดี เต็มจอ อัตโนมัติ ระยะเวลาของรูปภาพมีไว้ในการทำงานเกี่ยวกับรูปภาพ จะกำหนดการเลื่อนของภาพกี่วินาที และระยะเวลาเปลี่ยนฉากรอยต่อของแต่ละภาพ และวิดีโอ และการนำค่าโปรเจกต์ไฟล์อีกด้วยครับ เมื่อกำหนดค่าตามต้องการแล้วก็แตะต่อไปครับ ดังนั้นผมจะเลือกวิดีโอมาหนึ่งคลิปครับ เมื่อเลือกได้แล้ว ไฟล์ของเราก็จะมาอยู่ตรงไทม์ไลน์ด้านล่าง เส้นสีแดง Playhead หรือหัวอ่านครับ จะบอกว่าคลิปที่เราเลือกมามีความยาวกี่วินาที โดยเราสามารถวางคลิปวิดีโอที่ต้องการได้เรื่อยๆ เราสามารถยืดขยายคลิปตรงไทม์ไลน์ได้โดยการใช้หัวแม่มือทั้งสองข้าง เลื่อนเข้าหากันและแยก เพื่อซูมเข้าและซูมออกได้อย่างสะดวกรวดเร็วกว่านิ้วอื่นครับ ถ้าจะลบคลิปไหนทิ้งก็แตะตรงคลิปนั้นให้เป็นขอบสีเหลือง และแตะที่รูปถังขยะด้านซ้ายมือ ก็สามารถลบทิ้งได้เลยครับ หรือถ้าอยากจะย้ายเอาคลิปด้านหน้า มาไว้ข้างหลัง ก็ให้แตะตรงคลิปที่ต้องการค้างไว้ แล้วลากบริเวณที่ต้องการครับ แล้วถ้าจะเพิ่มคลิปวิดีโอเข้ามาอีก ก็แตะที่เมนูมีเดีย ก็สามารถเลือกคลิปและรูปภาพเพิ่มเติมได้ หรือต้องการคลิปวิดีโอหรือรูปภาพที่ซ้อนทับกัน ก็แตะเลือกเมนู layer เพื่อเลือก media เอฟเฟกต์ สติกเกอร์ ตัวอักษร และวาดเขียนได้ เดี๋ยวเรื่องเจาะลึกเหล่านี้ผมจะมาสาธิตให้ดูในคลิปต่อไปครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก่อนที่จะตัดคลิปวิดีโอของเรา เราต้องปรับแต่งสีของวิดีโอของเราก่อน เพราะสีวิดีโอต้นฉบับของเราเวลาเราถ่ายอาจมืด สว่าง สีไม่สดใส ก็สามารถปรับแต่งได้ครับ แต่ถ้าคลิปวิดีโอของเรามีหลายคลิป ถ่ายทำในสภาพแสงเดียวกัน หรือใกล้เคียงกัน เราจะมากำหนดทุกคลิปก็จะดูเสียเวลานะครับ ทางแอปก็มีตัวเลือกที่สามารถนำไปใช้ได้ทั้งหมด ก็จะมีผลกับวิดีโอและรูปภาพทั้งหมดในไทม์ไลน์ครับ เมื่อปรับแต่งเป็นที่น่าพอใจแล้ว ก็แตะเครื่องหมายถูก มีอีกวิธีหนึ่งเป็นแบบสำเร็จรูปพร้อมปรุงนะครับ เป็นการปรับสีด้วยฟิลเตอร์ แตะที่วิดีโอเลือกฟิลเตอร์สี แตะเข้าไปจะเจอกับฟิลเตอร์มากมายครับ เราก็สามารถเลือกปรับได้ตามสะดวกเลย ถ้าไม่ถูกใจก็แตะกลับไปที่ตัวเลือกไม่มี แล้วกดเครื่องหมายถูกครับ หรือการปรับแต่งในแต่ละครั้ง ถ้าอยากยกเลิกคำสั่งก่อนหน้า ก็สามารถทำได้โดยแตะที่สัญลักษณ์ย้อนกลับได้เลยครับ การเล่นคลิปวิดีโอของเราให้แตะที่รูปเพลย์ครับ ต่อมาสิ่งที่สำคัญมากๆ ก็คือเสียงครับ
เรียนวันนี้นะคะครูจะมาสอนเรื่องการบวกเศษส่วนนะคะซึ่งการบวกเศษส่วนนะคะนักเรียนจะต้องทำตัวส่วนให้เท่ากัน
ถ้าเสียงในคลิปเบาหรือดังหรือไม่ชัดเจนหรือมีเสียงรบกวน สิ่งเหล่านี้อาจจะเป็นปัญหาต่อการรับชม และทำให้ไม่น่าสนใจครับ แต่ไม่ต้องกังวลครับ ตัวคลิปจะมีฟังก์ชันการเพิ่มลดความดังของเสียงได้เช่นกัน โดยแตะที่รูปลำโพงระดับเสียงในโหมดของมิกเซอร์ ลดหรือเพิ่มได้จากตัวนี้ จะมีเลขบอกระดับความดังด้วยนะครับ แต่ข้อควรระวังถ้าเพิ่มเสียงดังมากๆ เสียงที่ออกมาจะได้ยินเสียงรบกวนด้วย การทำงานเกี่ยวกับเสียงไม่ได้มีแค่นี้นะครับ ยังมีอีกหลายตัวเลือก แต่คลิปนี้ขอสาธิตแค่นี้ก่อนละกันครับ เริ่มที่ตัดคลิปช่วงที่ไม่ต้องการออกคลิปตัวอย่างเห็นว่าหัวคลิปจะมีการเตรียมตัวก่อนเริ่มสอน ในช่วงนี้เราจะตัดออกครับ ก็ให้เลื่อนเส้นสีแดงไปตรงบริเวณที่เราต้องการตัด แตะคลิปหนึ่งครั้งจะปรากฏเครื่องมือรูปกรรไกร แต่ที่เครื่องมือรูปกรรไกร เราจะใช้ตัวเลือกที่หนึ่งครับ คือตัดไปทางซ้ายของหัวอ่าน แตะหนึ่งทีครับ คลิปส่วนหัวที่เราไม่ต้องการก็จะหายไปครับ จากนั้นเลื่อนไปท้ายคลิปครับ ให้เลื่อนคลิปไปที่เส้นสีแดงตรงบริเวณที่เราต้องการตัด ใช้ตัวเลือกที่สอง ตัดไปทางขวาของหัวอ่าน ส่วนที่อยู่ท้ายคลิปก็จะหายไปครับ จากนั้นแตะเครื่องหมายถูก ต่อไปเป็นการตัดช่วงระหว่างคลิปส่วนที่ต้องการตัดออก เรามาเช็คกันก่อนว่าอยู่ในช่วงไหนครับ จากตัวอย่างจะมีช่วงที่พูดผิดอยู่ไปดูกันเลยครับ
เลขเก้าส่วนแปดนะคะ ไม่ใช่ค่ะ เอาใหม่นะคะ พอบวกมานะคะ ก็จะได้เป็นเลขแปดส่วนแปดค่ะ
เมื่อเจอแล้วก็ทำการยืดขยายคลิปเพื่อง่ายต่อการทำงานครับ และการตัดจะได้มีความแม่นยำละเอียดมากขึ้น
เอาใหม่นะคะ บวกมาก็จะได้เป็นเลข
เมื่อเจอช่วงที่จะตัดก็ให้หยุดคลิป แตะที่รูปกรรไกรเลือกตัวเลือกที่สาม แยกที่หัวอ่าน จากนั้นแตะเครื่องหมายถูกหรือแตะตรงหน้าจอครั้งหนึ่ง
เก้าส่วนแปดนะคะ
เพื่อออกจากฟังก์ชันนี้มายังหน้าจอหลัก จากนั้นลองกดปุ่ม play
ไม่ใช่ค่ะเอาใหม่นะคะ
เพื่อจะเช็คคลิปว่าจะตัดช่วงไหนอีกครับ
พอบวกมานะคะก็จะได้เป็นเลขแปด
เมื่อเจอแล้วให้หยุดคลิป แตะคลิปหนึ่งครั้ง แตะรูปกรรไกร เลือกตัวเลือกที่สาม แยกที่หัวอ่าน จากนั้นแตะคลิปที่เราจะลบ และแตะที่รูปถังขยะ คลิปก็จะหายไปครับ ทีนี้เราก็จะมาลองเช็คคลิปดูนะครับว่าพอดีไหมแต่ถ้าไม่พอดีสามารถยืดคลิปเข้าออกกลับมาใหม่ได้
บวกมาก็จะได้เป็นเลข แปดส่วนแปดค่ะ
แล้วเช็คความพอดีอีกที แค่นี้ก็ถือว่าเป็นอันเรียบร้อยแล้วครับ
ได้เป็นเลขแปดส่วนแปดค่ะ
ขั้นตอนต่อไปนะครับ จะเห็นว่าคุณครูจะมีการเขียนที่กระดาน ซึ่งเราสามารถแพนและซูมภาพตอนเขียนที่กระดานไปด้วยนะครับ ไปดูกันเลยว่าจะทำอย่างไร ให้ทำการเลือกช่วงที่จะเริ่มแพนและซูม โดยกำหนดให้ตรงกับเส้นสีแดงหัวอ่าน จากนั้นแตะที่คลิปครั้งหนึ่งเพื่อแก้ไข แตะรูปกรรไกร เลือกแยกที่หัวอ่าน แตะเครื่องหมายถูก เลือกช่วงที่หยุดของการแพนและซูม เมื่อได้เวลาเลือกช่วงที่จะหยุดการแพนและซูม เมื่อได้แล้วก็แตะคลิปหนึ่งครั้ง แตะกรรไกร เลือกแยกที่หัวอ่าน แตะเครื่องหมายถูก จากนั้นมาแตะที่คลิปที่เราต้องการ เลือกเครื่องมือแพนและซูมครับ หน้าต่างนี้จะมีรูปอยู่สองรูป รูปที่หนึ่งคือตำแหน่งเริ่มต้น และรูปที่สองคือตำแหน่งสิ้นสุด ถ้าแตะตรงเครื่องหมายเท่ากับคลิปทั้งสองคลิปจะทำงานเหมือนกันครับ ตัวเลือกนี้ใช้สำหรับเอาไว้ย่อ ขยายเลื่อนคลิปทั้งหมดไปอยู่ในตำแหน่งที่เราต้องการครับ ส่วนในที่นี้ผมจะให้คลิปเริ่มซูมเข้าไปที่กระดาน ตอนที่คุณครูเริ่มเขียนกระดานนะครับ ดังนั้นเริ่มต้นผมจะให้อยู่ที่เดิม ผมจะมาทำงานที่ตำแหน่งสิ้นสุดของคลิปแทน แต่ที่รูปตำแหน่งสิ้นสุดของคลิป จะมีกรอบสีแดงปรากฏขึ้น สังเกตเส้นหัวอ่านจะวิ่งไปที่ท้ายคลิปอัตโนมัติ พร้อมมีกรอบสีแดง เพื่อแสดงว่าคลิปพร้อมที่จะได้รับการปรับแต่งขยายภาพคลิป ให้ได้ขนาดที่ต้องการครับ แล้วแตะเครื่องหมายถูก แล้วลองเล่นดูครับ ซึ่งวิธีการแบบนี้ยังมีอีกหลายวิธีในแอปนะครับ ไว้คราวหน้าผมจะมาเจาะลึกอีกทีนะครับ หาตำแหน่งที่ต้องการแพนและขยายตามความพอใจครับ จากนั้นถือว่าเสร็จสิ้นกระบวนการปรับแต่งวิดีโอแบบง่ายๆ ถึงขั้นตอนนี้ผมจะมาเพิ่มตัวหนังสือกันครับ ผมจะเอาไว้หัวคลิปเป็นการแนะนำตัวคุณครู และเรื่องที่สอนครับ ให้เลื่อนไปที่จุดเริ่มต้นของคลิป จากนั้นแตะตรง layer แตะตรงที่ตัวอักษรเป็นรูปตัวทีใหญ่นะครับ เราสามารถพิมพ์ข้อมูลได้เลยครับ จากนั้นกดตกลง ตัวหนังสือก็จะปรากฏที่หน้าจอ สามารถเพิ่มขนาด ลดขนาดได้ หมุนเอียงตามองศาได้ แม้แต่การเคลื่อนย้ายไปมุมต่างๆ ก็ได้อย่างอิสระครับ ตอนนี้เรายังอยู่ในโหมดปรับแต่งข้อความอยู่นะครับ เราสามารถเลือกรูปแบบตัวหนังสือได้ โดยแตะที่รูปตัว A พิมพ์ใหญ่และตัว A พิมพ์เล็กครับ กดเลือกรูปแบบฟอนต์ตามต้องการ หรือแตะตรงรูปร้านค้า เพื่อเข้าไปดาวน์โหลดฟอนต์ภาษาไทยและภาษาอื่นได้ฟรีอีกด้วยครับ เราก็จะได้รูปแบบตัวอักษรตามต้องการอีกด้วยครับ ปรับแต่งสีตัวอักษรแตะที่กรอบสีขาวและเลือกสีตัวอักษรที่ต้องการ เมื่อเลือกได้แล้วแตะเครื่องหมายถูกครับ เราสามารถกำหนดขอบตัวหนังสือ เงา การเรืองแสง สีพื้นหลัง โดยต้องกดเปิดฟังก์ชันก่อนนะครับ ถ้ามีหลายข้อความ ผมก็มีวิธีการที่ง่ายและรวดเร็วครับ ให้แตะข้อความที่เราตกแต่งแล้วหนึ่งครั้ง จากนั้นเลื่อนลงมาข้างล่างสุด เลือกคำสั่งนำไปใช้กับทั้งหมด แค่นี้ รูปแบบที่เราตั้งค่าไว้กับข้อความก่อนหน้า ก็จะคัดลอกมายังข้อความใหม่ได้แล้วครับ เราแค่ปรับแต่งสี ลดหรือเพิ่มขนาด ก็ถือว่าใช้ได้แล้วครับ หรือจะเพิ่มสติกเกอร์น่ารักน่ารักเข้ามาก็ได้ครับ ก็สามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้ในร้านค้าได้อีกด้วยครับ เราสามารถทำให้ตัวหนังสือมีชีวิตชีวามากยิ่งขึ้น ด้วยการกำหนดการเคลื่อนไหวได้หลายแบบต่างๆ และที่สำคัญให้กำหนดข้อความที่จะแสดง โดยการย่อหรือยืดได้อย่างอิสระได้เช่นกัน นอกจากนี้เรายังสามารถจับภาพคลิปวิดีโอของเราไว้ เป็นปกคลิปได้อีกด้วยครับ โดยกำหนดช่วงที่เราต้องการ แตะรูปแคปหน้าจอเลือกจับภาพและบันทึกแค่นี้ตัวแอปก็จะบันทึกภาพเราลงในโทรศัพท์แล้วครับ ถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับ การบันทึกเป็นไฟล์วิดีโอก็ให้แตะรูปแชร์ ตรงมุมจอด้านขวาบนเข้าโหมดบันทึกและแชร์ ก็สามารถเลือกความละเอียดและ frame rate ได้ครับ แต่ถ้าเลือกความละเอียดสูงอย่าง โฟร์ เค คลิปวิดีโอก็จะมีน้ำหนักไฟล์ที่เยอะขึ้นด้วยสำหรับผมคิดว่าเลือกระดับ Full เอช ดี หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี frame rate อยู่ที่ สามสิบ ก็น่าจะเพียงพอสำหรับดูผ่านมือถือครับ จากนั้นแตะบันทึกวิดีโอเลยครับ การบันทึกก็จะใช้เวลาสักนิดนึงนะครับ ช่วงนี้ก็ปล่อยให้เขาทำงานไป หรืองดใช้โทรศัพท์ช่วงที่กำลังบันทึกจะดีกว่านะครับ ก็ถือว่า KineMaster เป็นแอปสำหรับตัดต่อวิดีโอในมือถือที่ใช้งานง่าย สาธิตใช้ความสามารถของแอปไม่กี่เปอร์เซ็นต์เองครับ ถ้าใครที่เริ่มใช้งานคล่องแล้ว จะลองเล่นเอฟเฟกต์ green screen ล้ำๆ แอปนี้ก็มีให้ใช้ด้วยเหมือนกันนะครับ สุดท้ายนี้ถ้าผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยครับ คลิปนี้ถ้าชอบกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ